มันมีความลับของคนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาทำยังไงทำไมชีวิตของเขาเนี่ยมันมีแต่ขาขึ้น มันไม่มีขาลงเลย ทำไมเขายิ่งทำอะไรแล้วมันยิ่งดีขึ้นดีขึ้น ดาได้มีโอกาสไปรู้ความลับนี้นะคะ แล้วก็กลับมาทบทวนกับตัวเอง เลยอยากจะมาส่งต่อให้กับทุกคนว่าเขาทำยังไงนะคะ คือดาก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่อยากทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อมกันในเวลาเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำคอร์สบ้างนะคะ ดูแลทีมงาน อยากแต่งรูป อยากตัดคลิป อยากไลฟ์สด อยากยิง ad คืออยากทำอะไรทุก ๆ อย่างพร้อมกันไปหมดเลยนะคะ แต่พอกลับมาดูตัวเองนะคะ ก่อนหน้านี้ เอ๊ะทำอะไรมันก็ไม่ success สักอย่างหนึ่งว่ามันจะอยู่ที่เดิม มันไม่มีอะไรที่พัฒนาโดดเด่นไปสักอย่างหนึ่งนะคะ ปรากฏว่าเขาก็บอกดาว่า ให้ดาเลือกว่าดาถนัดอะไร แล้วสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้อะไรที่มันดีที่สุด อะไรที่ทำแล้วเนี่ยมันจะเกิดผลลัพธ์ได้เร็วที่สุด อะไรที่เราทำแล้วเราถนัดที่สุด ให้หยิบเรื่องนั้นขึ้นมาทำก่อน แล้วให้พัฒนาสิ่งนั้นให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นขึ้นไป อย่างเช่นดาบอกว่าดาชอบทำคลิปวิดีโอนะคะ คลิปวิดีโอดาของดาที่ส่งออกไปก็จะมียอดวิว ยอดไลค์ยอดคอมเมนต์นะคะ เขาบอกว่าให้ลองกลับไปดูว่าวิดีโอที่เราทำแต่ละคลิปนั้นนะคลิปไหนที่มันดีนะคะเป็นที่น่าสนใจคลิปไหนที่มันสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเราได้นะ เสร็จแล้วเราก็กลับไปทำตามที่เขาบอกนะ ก็เอาคลิปนั้นมายิง ad โฆษณา ไปดู insight นะคะ ไปดูข้อมูลของเพจ ปรากฏว่าเพจมันก็เริ่มโตขึ้นเนาะ ทิศทางของการทำเพจ หรือแม้กระทั่งคลิปวิดีโอที่ทุกคนดูได้อยู่ตอนนี้ค่ะ คือจะเห็นว่าคือมันมีอะไรที่มันหลากหลายขึ้นนะคะ ฉะนั้นนะคะเราจะบอกกับทุกคนว่าอย่าพยายามทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อมกันในเวลาเดียวกันนะคะ ให้ทำทีละอย่างแล้วก็ให้เลือกพัฒนาสิ่งที่เราถนัดก่อนทำให้มันดีที่สุดก่อนนะคะ แล้วค่อยไปหยิบจับทำเรื่องอื่นต่อนะคะ ความรู้ดีๆตรงนี้นะคะ ช่วยส่งต่อให้ไปถึงพี่น้องออนไลน์ของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ